ขอให้ ลุงลุงป้าป้า และอ้าย กึ๊ดเติงหาคณะเทคนิคตัวนะครับ
ทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้าง
ขอให้ลุงลุงป้าป้าทุกคน มีสุขภาพกายและจิตใจแข็งแรงใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขมากๆนะคะ
เห็นด้วยนะคะเอาแบบนี้เลยนะคะ
อ้วนด้วยใช่ไหม
ขอให้ลุงลุงป้าป้ามีความสุขทุกคนนะคะคิดถึงพวกเราบ้างนะคะ
Love you too much.
ขอให้คุณลุงและป้าป้าจงมีแต่ความสุขหลังจากปลดเกษียณเน้อ
เช่นเดียวกันกับลุงนิกร
เอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี
ในนามชาวบริการการศึกษาขออวยพรให้ผู้เกษียณมีความสุขความเจริญและมีอายุมั่นขวัญยืนตลอดไป
ที่เราเคยมี
ขออวยพรท่านผู้ที่เกษียณอายุในคราวนี้ทุกท่านจงมีความสุขตลอดไปนะครับด้วยรักและผูกพันครับ
คือความทรงจำตลอดไป
เนื่องในโอกาสเกษียณข้าราชการของทุกท่าน เจ้าน้องๆก็ขออวยพร คือทุกท่านนะคะมีสุขภาพ แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็ปีกมาแอลหากันเลยนะเจ้ามีอย่างที่รับใช้เจิญ การเงินได้เจ้า
ขออวยพรให้ผู้เกษียณทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขตลอดไปค่ะ
ขอมอบดอกไม้ให้คุณ
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกวันเวลา
เอาอ้าปากกว้างๆหน่อย มันจะได้
เราเคยสร้างมา
เนี่ยอ้าปาก
รักษาและคอยดูแล ดวงใจ
เอาละเอาละพอละพอละ
อันนี้
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ใช่นี่ว่ารู้กันหรือยัง ไป
บาย
เหมือนที่เคยอ้าวมันไม่เห็นเหมือนที่เคย ก็ยังคบกันไป คัด
ขอเอาใหม่ของพี่เต้ยบังหน้า
เอาใหม่เอาใหม่ ได้ไหม
เอาตัก
เตือนแล้ว ตัวต้องใกล้พี่แหม
ใช่แจ่มแล้วเนี่ย ที่สอง
ตัวซ้อมเนี่ย ซ้อมไปก่อนซ้อมท่าไปก่อนมองกล้องไปด้วยนะ
ค่ะดูค่ะ เบื้องหลังเบื้องหลัง
ดูนี่นะฮะดูเนื้อนะจิกกล้องอย่างเดียวเวลาแสดงให้จิกที่นี่อย่างเดียว
เอาตามาบอนี่
ไม่ได้ ให้จำเนื้อไง
ร้อยมานั่งลงนี่แกร้อยแน่ต้องพร้อมคนพร้อม